โอเคครับผมก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ที่ผมภูมิจะแผ่ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับในส่วนของดราม่าที่ทุกคนอยากรู้แล้วกันนะครับเรื่องของ เกี่ยวกับ ข้อมูล เหมือนพูดยังไงอะมันพูดยากครับมันเกี่ยวกับจะพูดว่าเกี่ยวกับเกมถังซาน 3D ไหมคือตัวเกมเขามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเกมนะครับนะแต่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นแทนเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้แล้วก็ถามผมเข้ามาแบบ คือโคตรเยอะเลยนะครับเนาะก็หลักๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดในคลิปนี้แบบเล็กน้อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกอีกทีเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลเนี่ยไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยไปศึกษาดูแล้วกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าต้องพูดตามตรงนะคือผมก็ไม่กล้าที่จะออกมาพูดแบบเต็มๆนะเดี๋ยวกลัวโดนฟ้องอะไรอีกอีนุงตุงนางเดี๋ยวมันดราม่าเหมือนถังซานหนึ่งอีกแล้วผมแบบจะเหนื่อยนะอันนี้คือออกมาพูดเนี่ยไม่ได้แบบว่าอยากมาให้ทัวร์ลงผมเองนะอย่าทัวร์ลงนะขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดแบบสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องดราม่าที่หลายๆคนอยากรู้นั่นแหละนะครับนะเกี่ยวกับเกมถังซาน 3D แต่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมนะขอย้ำไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมตัวเกมไม่ได้มีปัญหาไม่ได้แบบไม่ดีนะครับตัวเกมดีมากนะครับนะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันทั้งหมด6ปีครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมถังซาน 3D และรวมไปถึงเกม Ragnarok Tactics 2 ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 10 โมงเช้ายันถึงตี 2:30 นะครับโอเค ก็เรื่องที่ทุกๆคนอยากรู้เนี่ยนะครับก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ๆเนี่ย มีการปิดเพจใช่ไหมครับผมจะไม่พูดแล้วกันว่าคือเพจอะไรเนาะก็หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องนั้นซะส่วนใหญ่ที่มีหลายๆคนทักมาถามแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีแบบว่าคนเนี่ยครับอยากให้ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้หน่อยว่าแบบ เดี๋ยวเวลาประมาณ 3 ทุ่มเนี่ยจะมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Discord เนี่ยนะครับไว้ที่ใต้ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเข้าไปดูเนี่ย รอ 3 ทุ่มวันนี้นะครับนะ3 ทุ่มวันที่ 6 นะวันนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวผมอาจจะลองเข้าไปฟังด้วยนะครับว่าสรุปแล้วเนื้อหามันเป็นยังไงแต่ก็ ผมขอแนะนำแล้วกันนะครับว่าอย่าพาดพิงแบบถึงบุคคลที่มันแบบ เป็นบุคคลที่แบบระบุตัวตนได้นะไม่งั้นโดนฟ้องนะครับนะอันนี้แนะนำแล้วกันเดี๋ยวมันจะแบบเป็นดราม่าเดี๋ยวเหมือนตอนถังซานหนึ่งเหมือนผมอีกอะไรประมาณนี้ก็ขอแนะนำไว้แล้วกันก็อาจจะแบบใช้ตัวละครสมมุติเอาแล้วกันเนาะเพราะว่า เหมือนผมไปสืบรู้มาไม่ได้สืบรู้หรอกก็ไปอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยว่าเหมือนเขาเนี่ยจะระบุตัวตนได้แล้วแหละว่าสรุปแล้วเหมือนจะเป็นใครก็เหมือนจะเป็นคนอยู่ใน Discord นั้นแหละหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปฟังเอาแล้วกันแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปเหตุผล เล็กน้อยให้ฟังแล้วกันนะว่าแบบว่าความเป็นไปเป็นมามันยังไงเนาะก็หลักๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะมีแบบว่า มีการแอบอ้างแหละว่าเป็นนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแล้วผมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องหาอะไรเลย ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องหาอะไรเลยแล้วผมก็เพิ่งเข้ามาในกลุ่มใช่ไหมผมก็แบบเห็นคนนู่นนี่นั่นแล้วผมก็มา stream เกมถังซาน 3D ใช่ไหมครับเซิร์ฟไต้หวันแล้วก็มีคนแนะนำว่ามีแบบ มี แบบว่ายังไงอ่ะ จะพูดยังไงดีอ่ะเหมือนมีผู้ดูแลเกมของคนไทยไอของเซิร์ฟ ของเซิร์ฟจีนเนี่ยรู้จักกับคนไทยใช่ไหมนู่นนี่นั่นผมก็อ๋อมีคนดูแลเกมด้วยเหรออะไรประมาณเนี้ยผมก็ไปหาข้อมูลมานู่นนี่นั่นเนาะแล้วหลักๆเนี่ยคือผมก็หยิบยืมข้อมูลมาจากเขาทุกอย่างเลยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าซะส่วนใหญ่เนี่ยผมหยิบยืมข้อมูลมาจากเขาหมดเลยแล้วถ้าจะพูดตามตรงเนี่ยข้อมูลมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับนะเผลอๆถูกเกือบทุกอย่างด้วยซ้ำแต่ปัญหาของมันเนี่ย มันคือเหมือนกับว่าเขาไปเอารูปจากคนอื่นมาแล้วไม่ได้ให้เครดิตคนอื่นอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ให้เครดิตจากทุกคนใช่ไหมสมมุติผมไปเอาข้อมูลมาจากคุณเซอเมริกาคุณโกอ้นคุณ ป้าป้าคาริสคุณอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่ผมไปหยิบยืมข้อมูลหรือว่าเขาเอามาแชร์ข้อมูลเนี่ยผมก็จะให้เครดิตทุกคนใช่ไหมแต่มันเกิดดราม่าตรงที่เขาไม่ได้ให้ เครดิตจากคนอื่นแล้วก็มีคนไปสืบเห็นมาว่าแบบ อาจจะแบบว่าคือไม่อาจหรอกก็คือไปก๊อปข้อมูลมาจากทางTikTok ของจีนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยแบบขุดหานู่นนี่นั่นกันแบบดราม่ากันยกใหญ่ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้หาอะไรเหมือนกันครับผมก็แบบนั่งทำคลิปอย่างเดียวผมก็เอาข้อมูลมาจากคนนี้คนนี้คนนี้นะครับแล้วพอมันเริ่มมีอะไรแปลกๆเนี่ยนะครับก็ตอนที่ ผมจำไม่ได้ว่าสัปดาห์ก่อนหรือเปล่านะครับที่ มีคนมาบอกแล้วว่าแบบไม่ใช่ผู้ดูแลเกมจริงๆอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็เอาข้อมูลมาลงแบบ เอาข้อมูลที่คุยกับ GM เซิร์ฟจีนเนี่ย นะ มาแปะไว้ว่าคุยกับ GM เซิร์ฟจีนแล้วว่าคนนี้เนี่ยไม่ได้แบบว่าเป็นผู้ดูแลเกมอะไรจริงๆอย่างเงี้ยตอนนั้นก็แบบก็ยังมีคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกครับก็แบบนะประมาณนั้นแล้วกันก็มีคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็ยัง ถามว่าผมเนี่ยอยู่ในฝั่งไหนเนี่ยผมอยู่ในฝั่งกลางเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือผมเอาข้อมูลมาทำคลิปอย่างเดียวผมไม่ได้สนใจว่าตัวบุคคลเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าคือพอเอา ข้อมูลนั้นมาลงแล้วเนี่ยผมก็อันนี้จริงเนี่ยคือส่วนตัวผมก็แบบตังหงิดตังหงิดอยู่นิดนึงแหละนะเพราะว่า คือมันมีอะไรแบบเยอะแยะกว่านั้นนะครับคือมันมีอะไรที่ดูเหมือนจะแบบว่า มันก็ไม่ใช่นะถ้าดูดีๆจริงๆอ่ะก็เพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่เนาะว่า เขาก็แบบว่ามีความสัมพันธ์กับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ขออภัยด้วยนะแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเขาแบบว่า ถ้าสมมุติเขาแบบเป็นผู้ดูแลจริงๆเนี่ยทำไมเขาไม่ support แบบว่าคนที่มีความสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกแบบแปลกๆตรงนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็หยิบยืมข้อมูลเขามาจาก หยิบยืมข้อมูลเขามาเลยอ่ะแล้วผมก็แบบสงสารยูทูบเบอร์ท่านนั้นอยู่นะผมก็แบบ ขอโทษด้วยนะครับนะที่แบบว่าเอาข้อมูลมาตัดหน้าอะไรประมาณนี้นะก็ขออภัยตอนแรกผมก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ด่าผมเลยวะอะไรประมาณนี้ไงผมก็เลยแบบรู้สึกแบบ ก็ตอนนั้นก็แบบไม่ได้แบบก็รู้สึกว่าแบบยังไงอ่ะคือก็รู้สึกว่าผิดอยู่นะแต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าออกมาด่าผมหรือว่า ทักมาบอกว่าห้ามใช้ข้อมูลอะไรอย่างนี้นะผมก็ลองทักเข้าไปดูแล้วว่าก็สามารถใช้ข้อมูลได้ผมก็เลยใช้ข้อมูลไงแล้วก็แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยจนมันแบบ มันบานปลายไปจนแบบเหมือนแบบว่ามีคนที่เขาขุดข้อมูลอย่างเงี้ยไปคุยกับทางยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรอบอกว่าให้ระวังอะไรนู่นนี่นั่นนะก็เลยแบบว่าเหมือนเขาจะ call คุยกันนะครับแล้วก็บอกว่า สรุปผลแล้วก็คือพิมพ์คุยกันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่เคย call คุยกันเลยแล้วก็ไม่เห็นหน้ากันเลยอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบเริ่มแดงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละแล้วอีกประมาณ2วันมั้งก็เลยปิดเพจไปเลยผมก็เลยแบบ ก็น่าจะใช่แล้วแหละนะครับนะแต่ผมตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ออกมาเพราะว่าผมเนี่ยกลัวทัวร์ลงทั้ง หลายๆคนแหละนะครับกลัวทัวร์ลงตัวเองด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยก็อย่างที่บอกครับผมหยิบยืมข้อมูลมาจากเขาแบบแทบจะ 100% เลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือข้อมูลมันก็ถูกอยู่นะแต่แค่ไม่ได้ให้เครดิตแล้วก็มันจะมีบางอันเนี่ยที่อาจจะผิดไปบ้างอย่างเช่นเรื่องของเวลาหรืออะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็ผมกลัวทัวร์ลงคนอื่นด้วยไงเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มีแบบว่า คือผมไม่ได้มีแบบความเสียหายค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนใกล้ชิดไงคนใกล้ชิดเขาซะส่วนใหญ่อาจจะแบบมีปัญหาโดนคนถามนู่นนี่นั่นเป็นผมผมก็โอนน้อยอยู่นะเพราะว่าตอน live stream สดใช่ไหมครับก็มีแต่คนถามเรื่องนี้ผมก็แบบ อย่าไปหาถามเลยครับเขาก็คงจะแบบว่ามีอันนี้อยู่นั่นแหละนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับวันนี้รอ 3 ทุ่มรอเข้าไปฟังแล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ให้แล้วกันเนาะหลักๆแล้วเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่แรกนะครับพูดตามตรงเลยคือมันรู้สึกว่าเป็นเรื่องของบุญคุณครับถึงมันจะจริงไม่จริงอะไรยังไงเนี่ยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ต้องบอกได้ 100% เลยว่าผมเอาข้อมูลมาจากเขาเนี่ยแทบจะ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมยังให้เกียรตินะครับผมยังให้เกียรติอยู่อะไรประมาณเนี้ย ซะส่วนใหญ่นะครับประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ก็คือแบบบุญคุณแล้วกันนะครับก็แบบไม่ได้อยากทำร้ายใครอะไรประมาณนี้ไงแต่เผื่อหลายๆคนแบบอยากรู้ซึ่งแม่งเยอะชิบหายครับถามมาเยอะมากแล้วคนที่เขาไปขุดมาเนี่ยก็แบบ แบบว่าจะคุยเรื่องอันนี้ด้วยไหมอะไรประมาณนี้เขาก็ทิ้งลิงก์ Discord ให้เผื่อใครอยากเข้าไปดูเดี๋ยวผมก็ทิ้งให้แล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมไม่ได้อยากก่อดราม่าอะไรแล้วเนี่ยตั้งแต่ถังซาน1ใช่ไหมตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าแบบโอ้ผมแบบรู้สึก fail มากนะผมรู้สึกแบบเหี้ยแบบเกิดเรื่องเหี้ยอะไรกับกูอีกวันเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่ผมเล่นถังซานหนึ่งเนี่ยผมยังไม่ได้มีสปอนเซอร์ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เนี่ยมันเกิดดราม่าเนี่ยผมก็ดราม่าได้รู้สึกว่าก็เต็มที่อะแต่รู้สึกว่าพอมีดราม่าแล้วมันไม่ได้ดีนะและหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเกิดดราม่าแล้ว คนยิ่งรู้จักคนยิ่งติดตามเยอะนี่ใช่ไหมคนมันยิ่งแบบอันนี้เนี่ยแต่พอมันเกิดจริงๆอ่ะมันไม่ได้ใช่นะครับผมแบบเซ็งมากนะผมรู้สึกแบบเซ็งแล้วก็แบบรู้สึกเหนื่อยแบบโอ้อะไรวะทำไมต้องมาเกิดอะไรอย่างนี้ทั้งที่เราก็แบบรู้สึกว่าทำให้ community นี้เอ้ครับทำให้ community นี้มันรู้สึกแบบดีนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบออกตัวแทนนู่นนี่นั่นแต่ว่าคนที่เขาอยู่ใน community ไม่ต้องการผมก็โอเคงั้นผมก็ปล่อยไปแล้วกันคุณก็อยู่กันกับ bug กับโปรต่อไปแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยผมก็ออกมาจากเกมนั้นเลยผมก็เลยแบบอะไรประมาณเนี้ยแล้วอีกอย่างเนี่ยที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเกิดดราม่าเนี่ยมันดังเร็วมันคนรู้จักเร็วเนี่ยผมกล้าพูดเลยครับว่าไม่ใช่นะสำหรับคอนเทนต์ที่แบบว่าเป็นคอนเทนต์แบบดราม่าน่ะมันใช่อยู่แต่สำหรับคอนเทนต์แบบเราเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าตอนที่เกิดดราม่าน่ะปกติเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะได้ยอด sub เนี่ยบางวันก็100 200หรือบางทีก็50ก็แล้วแต่ดวงอะไรประมาณเนี้ยแต่วันแต่พอมันเกิดดราม่าประมาณ2 3 4 5วันเนี่ย ทุกวันเลยนะครับยอดตกนะไม่ได้ยอดเพิ่มขึ้นนะครับคนกด unsub เนี่ยเยอะขึ้นมากคือตอนนั้นผมแบบโอ้ผมโคตรเซ็งกับเกมนี้เลยผมรู้สึกแบบ ผมเลยไม่อยากก่อดราม่าอะไรอีกที่มันแบบกระทบต่อตัวผมแล้วก็อีกอย่างเหตุผลที่หลักๆเลยคือผมไม่ได้อยากก่อดราม่าอะไรทั้งสิ้นแล้วสังเกตนะว่าอันที่จริงเนี่ยเกมถังซาน 3D เนี่ยแม่งดราม่าโคตรเยอะเลยนะแต่ผมไม่ได้ยุ่งเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ครับเห็นไหมผมมีสปอนเซอร์ต้องแบกรับไงหลักๆแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้อยากแบบไปยุ่งกับอะไรที่มันแบบทำให้สปอนเซอร์เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับคลิปนี้ผมจะไม่ได้แบบมาเจาะจงว่าใครผิดใครถูกยังไงอะไรนู่นนี่นั่นเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูเองแล้วก็อย่างที่บอกครับ3 ทุ่มนะเข้าไปที่ Discord ด้วยเดี๋ยวผมอาจจะแบบว่า stream แล้วก็ไปนั่งฟังด้วยเหมือนกันนะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกนะอย่าพาดพิงบุคคลที่มีตัวตนจริงๆนะครับแบบว่าเอาเฟซเขามาแปะนู่นนี่นั่นไม่ดีนะโดนฟ้องบางทีเนี่ยกูบอกเลยนะเงินเก็บทั้งชีวิตผมเนี่ยไม่น่าจะพอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำแล้วกันนะครับว่าอย่าทำแบบนั้นอย่าหาทำแบบนั้นนะเดี๋ยวมัน แบบขุดเรื่องเขามาแค่นี้แต่โดนฟ้องคนละล้านเนี่ยไม่คุ้มนะผมบอกเลยนะครับโอเค หลักๆแล้วเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากติดตามจริงๆเนี่ยก็ลองเข้าไปฟังได้หรืออาจจะลองดูที่ผมได้แล้วกันเนาะผมก็จะอาจจะไปเข้าฟังสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มถังซานเนี่ย 3D เนี่ยตั้งแต่แรกต้องบอกก่อนว่าถังซาน 3D เนี่ยเขาถ้าเป็นเซิร์ฟจีนเนี่ยเปิดมาประมาณ1ปี1ปีกับอีก1เดือนเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเดือนก่อนใช่ปะ1เดือนก่อนหรือ2เดือนก่อนน่ะเขาเพิ่งประกาศครบรอบฉลอง1ปีใช่ไหมเซิร์ฟไต้หวันก็เปิดมาประมาณเท่าไหร่ประมาณ10เดือนปะหลักๆแล้วเนี่ยกลุ่มถังซานก็เปิดมาประมาณนั้นแหละนะครับผมไม่ได้เข้าตั้งแต่ตอนนั้นไงผมเข้าตอนที่แบบ ตัวเกมกำลังจะเปิดแล้วอย่างเงี้ยเข้ามาประมาณ 5 เดือน 6 เดือนก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เลยไม่ได้รู้แบบตื้นลึกหนาบางอะไรว่าแบบมันเกิดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องบอกก่อนตามนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะก็หลักๆแล้วเนี่ยคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากฟังจริงๆเนี่ยก็ไปหาฟังกันเอาเองได้แล้วครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily Facebook ด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ